ใกล้จะเช้าแล้วนี่นา เอ้ย ดีนะเรากลับตี 4เนาะแต่ช่วงเนี้ยคือแม่ฉันบอกว่าให้กลับเช้าด้วย เฮ้ยโอเควันนี้จะได้กลับบ้านตั้งแต่เช้าสักทีนะ นี่ไงแสนจ้ามาแล้วโอเคได้เวลากลับบ้านแล้วมาช่วงนี้นัดเล่น F9 อยู่มา ไปละ ตืดตืดเอ๊ะใครโทรมาเนี่ย เดี๋ยวรับสายก่อนฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับพี่อาร์ม ว่าไงมีอะไรบ้าง วันนี้พี่อาร์มว่างไหมช่วงนี้เราฝึกบทพากย์อันนี้ให้ เฮ้ยเอาจริงเหรอโอเคครับอยากให้ช่วยพากย์ไหมล่ะ ช่วยครับมีอะไรบ้างเหรอนั้นเดี๋ยวผมจะส่งบทให้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมรอนะโอเคเช้าสักทีนะ โอเค กลับบ้านดีกว่านะ กลับไปที่อพาร์ตเมนต์เช้าพอดีด้วย <laughs> แต่โชคดีนะเราจ่ายค่าเช่าไปแล้วประมาณ100 กว่าบาทเนาะ ช่วงนี้ปิดเทอมพอดีด้วย วันนี้จะได้นั่งเล่นยาวๆสักทีนะโอเค กลับมาบ้านแล้ว รอด้วย เดี๋ยวมีโจรเข้าเนาะ เอ๊ะเมื่อกี้เราใส่ผ้าปิดปากใช่ไหม <laughs> มันไม่เป็นอะไรเหรอ ไม่เป็นอะไรแล้วครับ นั่นก็ไป โอเคมาแล้วกลับมาบ้านแล้วนะ โอเค ภาพบทยาวๆด้วยแหละคือฉันเอามาให้แล้วไหนไหนไหนลองหน่อยสิอ่ะนี่บทพี่นะครับ ลองดูในโทรศัพท์เลย ไหน โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวกันเนี่ยอ่ะนั้นโอเคครับ นะเดี๋ยวพี่ก็ไปเล่นเกมแล้วโอเคครับเดี๋ยวพี่ลงพรุ่งนี้นะฮะ เจอกันโอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้ยบทพากย์เลยเหรอ เราจะทำยังไงดีนะคือเราเยอะนะ เรายังไม่ได้พากย์อะไรเลยนะช่วงตอนแอนิเมชัน อ๋อนึกออกแล้วเราต้องทำยังไง เดี๋ยวลองพิสูจน์ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะเราปริ้นงานเสร็จแล้วชิงชุงโอเค อ่ะบทพากย์ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวนั่งแป๊บหนึ่งอ่ะขอนั่งแป๊บอ่ะเดี๋ยวอ่านสักแป๊บหนึ่งนะ โอเคมา1 2 3เมื่อไหร่จะได้ออกไปสักทีเนี่ยเริ่มหิวแล้วนะ ต้องหนีให้ได้งั้นก็ต้องทำแบบนี้แล้วกัน โอ้ยหิวจะตายอยู่แล้วไม่มีอะไรที่ขโมยได้เลยบ้านหลังนี้ โอเคนั้นก็ไปขโมยบ้านอื่นก่อนก็แล้วกันแล้วตอนนี้คนต้องไปอีกหมู่บ้านนึงเผื่อจะมีของกิน ถ้าไม่มีค่อยของกินค่อยกลับมาขโมยบ้านหลังนั้นก็ได้วะ นั่นไงบ้านหลังนั้นต้องมีของอะไรอยู่แน่ๆ จะเข้าไปบ้านหลังนี้ได้ไงกันนะ เอ้าแย่แล้วมีคนอยู่ด้วยนี่หว่า ต้องแอบเข้าไป เฮ้ย กว่าจะแอบเข้าได้ ไหนดูซิ มีอะไรบ้าง เย้ มีกล้วยองุ่นอยู่ด้วย มีเป็นหวีเลย อย่างนี้ก็สวยสิ เอ๊ะ เมื่อกี้ซ้ายกับขวา เอ๊ะ ไม่มีใครเห็นวิ่งต่อไปอีกหมู่บ้าน บ้านหลังนั้นน่าจะมีอาหารเยอะ เอ๊ะ แต่ทำไมไม่ค่อยมีอาหารเลยนะ นั้นก็เอาโทรศัพท์คนไปจำนำก่อนแล้ว แย่แล้ว มีคนเห็นวนซะงั้น เฮ้ย อ่านจบเสร็จแล้ว โอ้ย เหนื่อยตั้งนาน เมื่อกี้กี่โมงแล้ว ขอดูเวลาหน่อย เฮ้ย ตี 3 แล้วนี่ <laughs> เอ้ย อย่างน้อยก็โอเคอยู่นะ นั้นก็เอาโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะ อยู่ไหนหน้าโทรศัพท์ นะ ฮัลโหล ผมอ่านบทเสร็จแล้วนะ โอเค โอเค รีบส่งไฟล์ด้วยล่ะ เดี๋ยวจะได้ไปทำบทพากย์นี้นะ โอเคครับ เฮ้ย กว่าจะได้นะ โอเค กว่าจะได้สักทีนะ นั้นรอก็แล้วกันนะ เมื่อตอนนี้ก็น่าจะประมาณใกล้จะ4 ทุ่มแล้วเนาะ ในบ้านเรา นั้นก็นอนก็แล้วกันนะ ราตรีสวัสดิ์